Good evening to you.
สวัสดีครับก็ขอนำทุกท่านนะครับก็มารับชมเกม
An ideal
มันจำลองการแข่งขันครับในส่วนของฟุตบอลอุ่นเครื่องครับคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับพบกับแทร็ปซอนสปอร์ครับจากตุรกีครับ
great lengths to be
วันนี้ก็มาอัปเดตตลาดนักเตะกันด้วยครับสำหรับลีกตุรกีก็คว้าตัวนะครับอังเดรโอนาน่าไปครับจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลครับวันนี้มาวัดความเหนียวความหนึบครับกับผู้รักษาประตูครับคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเป็นเซเนอร์เลมเมนครับ
Sense of drama here, a great
วันนี้ก็ผมแอดมิน Plern Zone นะครับทำหน้าที่ฝึกพากย์บรรยายเกมในวันนี้ครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ
only Old Trafford can. So
เดี๋ยวเรามารับชมนะครับในส่วนของ line up ของผู้เล่นทั้งสองทีมกันครับทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมาในแผน สาม สี่ สาม ครับวันนี้สามประตูเป็นเซนเนอร์เลเมนครับกองหลังสามตัวเป็นมาร์ติเนสเดลิกแล้วก็โยโรครับตรงกลางเป็นบูโน่กับคาซิมิโร่ครับซ้ายดอกูขวาอามัดเดียโลครับหน้าเป้าเป็นเบนจามินเซสโกครับซ้ายเมสันเมาส์ขวาไบรอันเอมเบอร์โมครับ
Considerable responsibility.
วันนี้มาเซลสกุนยาครับมีชื่อเป็นตัวสำรองครับ
So strong voices
แทร็ปซอนสปอร์ครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูเป็นอังเดโอนาน่าครับก็ย้ายแบบยืมตัว
and it's not
ไปอยู่กับแทร็ปซอนสปอร์ครับ
it's very offensive.
มาริโอฮัมซิกครับกัปตันทีมนี่ครับอังเดโอนาน่าครับโคจรมาเจอกับทีมเก่าครับเดี๋ยวเรามารับชมกันว่าเกมนี้ผลจะออกเป็นยังไงครับเกมเริ่มครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับบุกจากซ้ายไปขวามาในชุดสีแดงครับ
Player is best equipped for this.
แทร็ปซอนสปอร์ชุดสี ขาว
Marek Hamšík.
หน้าเป้าเป็นนี่เป็นบอนซ่านะครับวันนี้มี
And fabulous technique, Peter.
ความเร็วแล้วก็สูงใหญ่
So he just seems to be able to
เมสันเมาส์ให้มาครับดอกู
exactly where his teammates want it.
ดอกูโอ้จังหวะนี้ครับเบนจามินเซสโกถึงบอลก่อนแล้วยิงอุ้ยโดนเตะอย่างนี้ครับแม่สินให้เล่นต่อครับ
To supporting the attack.
เราเป็นแทร็ปซอนสปอร์ได้สวนโอ้ไม่ผ่านครับบูโน่ให้มาที่เอ็มบูโมสัดไก่ลูกนี้โอ้โห super save ของอังเดโอนาน่าครับโอ้โหเปิดเกมมานี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้สวนก่อนเลยครับก็เป็นที่แน่นอนครับว่าอังเดโอนาน่าเนี่ยตกไปเป็นมือสามแล้วนะครับซื้อเซนเนเลเมนมาเป็นมือหนึ่งไบรอันดีก็ตกเป็นมือสองครับนั่นก็ต้องย้ายออกครับโยนมาครับโขกลูกนี้โอ้โหเอ้ายังไงครับจังหวะนี้เตะทิ้งไปเลยครับ
Gets rid without
อังเดโอนาน่าครับหนึ่งร้อยสองนัดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเสียไปหนึ่งร้อยห้าสิบประตูครับซึ่งเป็นสถิติที่ค่อนข้างเลวร้ายครับสำหรับผู้รักษาประตูสองฤดูกาลกับแมนยูครับเสียไปหนึ่งร้อยห้าสิบประตูถือว่าเยอะมากครับ
It's a very good
ค่าเฉลี่ยนี่คือมากกว่าจำนวนนัดที่ลงเล่นครับ วิสก้าครับมาที่บันซ่า บันซ่าหยอดมาลูกนี้เข้ามือของเซนเนอร์เมนครับ เซนเนอร์เมนก็ ยังเป็นผู้รักษาประตู no name นะครับแต่ก็สามารถที่จะ มาปั้นให้เก่งได้ครับอายุยังน้อยครับ โยนมาเอ้าเมสันเมาเรียบร้อยครับหนึ่งต่อศูนย์ไหมโอ้โหไม่ได้ครับ โอ้โห ติดเซฟของอังเดโอนาน่าครับบอลยังไม่ข้ามเส้นครับโอ้โห อัมซิกครับ ให้มาทางซ้ายบราฮีครับ
Manchester United
มาที่บอนซ่า
pressure.
I know it's still early,
บอลซาเวียครับ
showing the better signs.
ซาเวีย
No caution from them.
บารอนซาเวียหาช่องแล้วเปิดติดบล็อกคาเซมิโร่ครับเป็นเตะมุมของแทร็ปซอนสปอร์ครับ ครับโอ้โหเปอร์เซ็นต์จ่ายบอลแมนเต็ด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โยนมาลูกนี้โอ้โห
Defending, but that'll do.
ก่อนหน้านี้เนี่ยแมนยูเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการรับมือลูกเตะมุมนะครับ ทั้งบายินดีทั้งโอนันน่า นี่ลองดูครับโอ้โหเราเปิดไซก้อยมาสวยด้วยครับแหมแล้วเป็นเซสโกโอ้โหโดนเตะจากด้านหลังสินให้เล่นต่อด้วยครับ โอ้โห วิกตอร์ฮูโก้ครับขวามาที่คอเล็กซี่ครับ ให้มาที่เรนวิสคา
Stefan Savic.
ซาวิสครับ
It's a busy front line, uh, lots of movement.
บอนซ่า
Working for you?
โอ้ให้มาทางขวาไม่ถึงครับวันนี้
To be honest, I'm of taking goal
ลิซันโดมาร์ติเนสครับ ได้เล่นเป็นตัวจริง
the penalty box.
เซสโกซัดลูกนี้เอายังดีครับได้ซ้ำในจังหวะนี้หาช่องโอ้โหจะปาดเข้ามาโมโม่ไม่ถึง
Kushner.
มาที่คลอสกี้ครับ ขวามาที่วิสคา
Still goalless at the moment.
วิสคามาทางฮัมซิกครับ ฮัมซิกเจอกับบูโน่ หาช่องอยู่ครับจังหวะนี้จะโยนเข้ามาหรือเปล่าครับ โยนมาติดบล็อกลูกนี้เป็นบอลทุ่มครับของแทร็ปซอนสปอร์ครับ ผ่านไปแล้วครับครึ่งทางของครึ่งแรกครับยังศูนย์ต่อศูนย์ วิสคาโอ้ยกระชากยาวเกินติดบูโน่แล้วสาดทิ้งขึ้นหน้ามา
Up and away.
ซาวิดครับได้บอล ซาวิดให้มาวิสกาสวยครับจังหวะนี้ วิสกา โอ้ถึงบอลครับ
Gorgeous control there.
แล้วยังไงครับหาช่องตรงกลางมีเพื่อนเติมอยู่ ให้มาที่ซาเวีย ซาเวียเจอกับอามัดดิยาโลครับสวยครับบราดี้บอกส้นมาแล้วยังไงครับโอ้โหจะเปิดให้บอนซ่า เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับได้ทำเกมขึ้นมาครับเซสโก้ เล่นสั้นๆกับโดกูครับตรงกลางว่างอยู่แล้วออกทางซ้ายมา
Meaningful with it. Visca.
เมสันเมาก็มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยครับ ไม่ได้เจ็บอะไรมาก ที่น่าเป็นห่วงคือแมทธิวส์กุนย่าครับวันนี้มีตัวสำรองอยู่ครับตัวสำรอง พร้อมลงครับยังไงครับจังหวะนี้อ้าวโอ้โหเป็นจังหวะแพทริกโดกูครับ ทำฟาวล์จังหวะนี้
Think he got off lightly.
เป็นลูกฟรีคิกของแทร็ปซอนสปอร์ครับ โอกาสก็มีนะครับ สองถึงสาม ครั้งแล้วแมนยูครับ ดูจังหวะนี้ครับ คือบอลออกไปแล้วครับ แต่ว่าโดกูช้ากว่าครับ จังหวะนี้ แถมเข้าไป เป็นฟรีคิกครับของ แทร็ปซอนสปอร์ครับ บราดี้หยอดมาลูกนี้ไม่ถึง แล้วเป็นโดกูครับ โอ้แย่งคืนมาได้ ด้านหน้ามีเบนจามินเซสโก้รออยู่ ไปครับเบเซสโก้ไปไม่ได้คืนหลังมาครับ โดกู ใช้ความเร็วครับ จังหวะนี้
Run, and he's happy to keep going.
โดกูเซสโก้เรียกแล้วครับ แต่โดกูยังไม่จ่ายแล้วโดนทำฟาวล์ลูกนี้ผู้ตัดสินเป่าให้แมนยูได้ฟรีคิกครับ จังหวะนี้ใบเหลืองหรือเปล่าครับฮัมซิกครับ แหมไม่โดนครับรอดตัวไป
The referee is keeping his cards in his pocket.
มาดูฟรีคิกจากด้านข้างกันบ้างครับ เปิดหรือยิงครับต้องดูครับ ดูครับล็อกสวยครับ จังหวะนี้ หนึ่งสอง เส้นเลือดขึ้นเลยครับของเลโอซัมซิกครับ มีบ่นผู้ตัดสินเล็กน้อย บูโน่ครับ จะโยนโค้งเข้ามา โยนโค้งมาลูกนี้หม่งทิ้งออกไปครับ เป็นลูกเตะมุมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เป็นบูโน่อีกเช่นเคยครับ มีเพื่อนวิ่งมาหาครับ เป็นคาซิมิโร่ เลนสั้นครับ คาซิมิโร่
The short one.
คาซิมิโร่มาตรงกลางโดกูครับ แล้วหาช่อง โดกู โอ้โห ไปไม่ได้ครับ อามัดดิยาโล เอาเปมเอ็มโบโม โอ้โห เดซัดลูกนี้ครับ ยังเป็นลูกเตะมุมครับ โอ้โห ก็บุกมาอย่างต่อเนื่องครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ยังยิงไม่ผ่าน อังเดโอนาน่าครับ ดูครับ ซัดด้วยขวาติดบล็อกกองหลังครับ เตะมุมครั้งหนึ่งครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ บูโน่ เฟรนเดส เตะมุมครั้งที่สามแล้วครับ สองบวกหนึ่ง โยนมาครับ โอ้โห ไม่ผ่านครับ โยนมาไม่ได้ลุ้นเลยครับ โดกูถึงบอลก่อนครับ แล้วโดนแย่งไปง่ายๆ โอ้โห แล้วฟาวล์อีกครับ จังหวะนี้ เป็นฟรีคิกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่งครับ เป็นจังหวะโดกูล็อกจังหวะนี้ โอ้โห โดน โอเคครับ แหม ไวท์บิดครับ สปอนเซอร์ จะโยนเข้ามาอีกครั้งหนึ่งครับ โยนมาลูกนี้โดกู
With the clearance.
เราเป็นทางฝั่งของวิสก้าครับ ได้สวนบอลอยู่ที่บันซ่า โอ้มาตัวเดียวครับ เพื่อนยังไม่เติม ลัสซี่ครับ แหมไปไม่ได้ครับ ต้อง คืนมาทำซิกครับ โอ้โห แล้วมาถึงด้วยครับ ตรงนี้ยังไงครับ โอ้โห จังหวะสุดท้ายเป็นบูโน่ช่วยเอาไว้ได้ครับ แม่เกือบได้ครอสเข้ามาครับ จังหวะของแทรบซอนสปอร์ครับ เตะมุมลูกนี้ครับ บราดี้ โอ้โหมาทางนี้ครับ มารอนซาเวีย โยนมาโอ้โหเบาเกินครับลูกนี้ก็เอ้าเมสันเมาส์เคลียร์ทิ้งมาครับ แล้วเซสโอ้ยจังหวะนี้โดนเสียบครับผู้ตัดสินให้เล่นต่อไหมโอ้โหฟาวเลยครับจังหวะนี้ ก็ต้องดูก่อนครับว่าเป็นจังหวะได้เปรียบหรือเปล่าครับ แหมรอบนี้ไม่ได้เปรียบก็เป่าให้ครับ โอ้บอลยังไม่ถึงเลยครับพวกเสียบมาก่อนแล้วครับ จังหวะนี้ก็ฟาวไปครับ เตะขึ้นมาครับโดยริซันโดมาร์ติเนส เลดิกครับ คาซิมิโล อามัดดิยาโลครับโอ้โหจังหวะนี้จะให้โบโม่ไม่ถึง ห้านาทีสุดท้ายครับ
Yokuslu. Yokuslu on a run down the left wing.
เดี๋ยวลูครับ บาร์ที่
Oh, that's
แหมหาช่องครับมันไม่มีช่องนะครับสำหรับโอ้โหแล้วโดนแย่งเลยครับจังหวะนี้เป็นแมนยูได้สวน ด้านหน้ามีเมสันเมาส์รออยู่นะครับโอ้โหแล้วปาดมาลูกนี้เซสโก้จ่ายไม่แม่นครับ สามนาทีครับครึ่งแรก ยังศูนย์ต่อศูนย์อุ้ยจังหวะนี้แล้วผู้ตัดสินเอ้าผู้ตัดสินให้แมนยูได้ครับ โอ้เป็นจังหวะ ลูกนี้ก่อนครับ อ๋อมีเตะนิดเดียวเองครับโอ้โหโชคดีครับจังหวะนี้ สินเป่าให้แมนยูได้ครับ สองนาทีกว่าครับครึ่งแรกจะหมดลงแล้วครับ สกอร์ยังศูนย์ต่อศูนย์นะครับแมนยูก็ยังยิงแทรบซอนสปอร์ไม่ได้ครับ เมสันเมาส์เบนจามินเซสโกพิกโอ้โห หาช่องครับแม่ เดี๋ยวเป็นบอลทุ่มครับนาทีสุดท้ายครับ ก่อนทดเวลาบาดเจ็บครับ ทุ่มเข้ามาบูโน่โหม่งมาโอ้โหลูกนี้โดนเตะทิ้งขึ้นมา ทดสองนาทีครับครึ่งแรก แล้วเป็นคาซิมิโร่ตัดบอลมาได้ครับโดกู ให้มาที่เมสันเมาส์ครับ เมาส์กระชากมาลูกนี้หาช่องโอ้ยแล้วโดนทำฟาวครับจังหวะนี้โอ้โห คือ ที่แกชนเลยครับจังหวะนี้ครับโอ้แฮมซิกครับ คือเมสันเมาส์ก็ตัวเล็กกว่าด้วยครับโอ้โดนชนลูกนี้ดูครับ นี่ครับใช่ครับ คือชนทั้งตัวเลยครับจังหวะนี้แล้วดูฟรีคิกลูกนี้ครับยิงได้นะครับจังหวะนี้แต่ต้องดูว่าจะยิงหรือจะจ่ายเข้ามาบูโนยิงโอ้โห super save แล้วมงซ้ำโอ้โหไม่เข้าครับ โอ้โห
Very good effort. He would have at least
ไม่ได้ครับจังหวะนี้ดูครับฟรีคิกลูกนี้ชนคานครับแล้วมงซ้ำไม่ตรงกรอบครับโอ้โห เบนจามินเซสโก้ครับ แม้ถ้าลูกฟรีคิกของบูโน่เข้านี่จะสวยมากนะครับไปชนคานนะครับโอ้จังหวะนี้ ทำหน้าที่ได้ดีครับอังเดโอนันน่าครับแหมแล้วเป่าจบครึ่งแรกไปเลยครับเสมอศูนย์ต่อศูนย์ครับ ก็ถือว่าเป็นครึ่งแรกที่เปิดเกมใส่กันเลยครับ เดี๋ยวดูสถิติครึ่งแรกกันสักเล็กน้อยครับ นี่ครับเป็นทั้งฝั่งแมนยูเต็ดครับยิงได้สี่ เจ็ดครั้งเข้ากรอบสี่นะครับส่วนทรัพซอนสปอร์เนี่ยยังยิงไม่ได้เลยครับ
And while they'll
โอ้โหแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ครองบอลเหนือกว่านะครับ
broken through,
ต้องมาดูครึ่งหลังกันนะครับว่า
come provided they can
จะมีประตูเกิดขึ้นหรือเปล่ากับคู่นี้
It's been a
ก็ต้องยกความดีความชอบให้อังเดโอนาน่านะครับ เอาตูฟานลงมาครับ เล่นทางฝั่งขวา
Dressing room.
ก็แทร็ปซอนสปอร์ก็เติมเกมลุกเลยครับ สกอร์ยังศูนย์ต่อศูนย์อยู่ ไบรท์ครับ โยนมาลูกนี้ อุ้ย จังหวะนี้ครับ ยังเป็นบอลของแทร็ปซอนสปอร์ครับ สวยครับ ทูฟาน จังหวะนี้วิสกาทำชิง อุ้ย ยังไม่ได้ยิงครับ แหมเซเลเมนเคลียร์ขึ้นมา เมสันเมาส์ครับ อ่าแล้วครับ จังหวะนี้ แล้วเอ็มบูโมได้บอล เอ็มบูโมไปเองครับ เราชิปมาเบนจามินเซสโก โอ้โห บอลมันไม่ถึงครับ โอวาน่าวิ่งออกมาก่อนครับ แหม
Once he got into that position, it's not as
สมัยอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยไม่มีลูกแบบนี้เลยครับแหม ไปอยู่ทีมใหม่เล่นดีซะงั้นครับ โอ้เตะทิ้งออกมาครับ
That's a throw.
แล้วเปลี่ยนตัวเลยครับ เบนจามินเซสโก้ครับ โอกาสหลายต่อหลายครั้งครับ ก็ทำไม่ได้ต้องส่งเจอโซเซ่ลงมาครับ นาทีที่ ห้าสิบเอ็ด ครับ เราต้องมาดูว่าจะมีจุดเปลี่ยนหรือเปล่าครับเกมนี้ ไม่แต่ครองเกมได้น้อยกว่านะครับ แต่โอกาสยิงค่อนข้างเยอะ แต่ว่ามีคมพอครับ ลิซันโดมาร์ติเนสครับ ให้ทางซ้ายมา โดกู สวยครับ จังหวะนี้ซักซี่ บูโน่ เฟร์นันเดส อุ้ย โดนชนไปก่อนครับสินให้เล่นต่อ ซักซี่ครับ ซักซี่ได้บอลมา โดกู โดกูไหลมา เมสันเมาส์ครับ สวยครับ โดกูก็วนหาเพื่อนครับ
Mount.
เมสันเมาส์โอ้ไปไม่ได้ครับ คาเซมิโลจะงัดลูกนี้ เอ้า อย่างนี้ครับ ยังไงครับ จังหวะนี้ครับ
Eliminate trouble, but it'll reduce it.
เดลคุสลูครับ คืนหลังมา มาลอนซาเวีย โอ้ แล้วแทงสวยด้วยจังหวะนี้ถึงบอลก่อนหรือเปล่า โยโร่ครับ มาช่วยไว้ได้ คืนหลังมาครับ เซนเนอร์เลเมน เลเมนยังไม่ได้เซฟเลยครับ โอ้ เกมนี้ แต่ก็ไว้ใจไม่ได้ครับ ไอ้พวกที่ไม่เซฟนี่คือตูมเดียวก็เข้าก็มีครับ
Mbeumo.
โอ้ จังหวะนี้ครับ
Now what's next?
แล้วโยนมาลูกนี้ครับ เป็นบอลทุ่มของแมนยูครับ เอ็มบูโม ขึ้นมา คาเซมิโล โอ้ย โดนเตะลูกนี้ผู้สินให้เล่นต่อด้วยครับ สกี้บอนซ่า บราดี้ครับ โอ้โห แล้วแทงมาโล่งๆเลยลูกนี้ แล้วด้านหน้ามีผู้เล่นของแทร็ปซอนสปอร์อยู่สามตัว โอ้โห แล้วช้าจังเลยจังหวะนี้ แล้วออกไปเองด้วย เอ้า ผู้สิน ให้เป็นลูกเตะมุมครับ เป็นจังหวะเตะมุมลูกนี้ครับ มีเพื่อนวิ่งเข้ามาหา แต่น่าจะโยนเข้ามาครับ โยนมาโค้งโค้ง อุ้ยเลยไปหมดครับ วิสก้าครับ ถึงบอลก่อน โยนมาลูกนี้มงทิ้งไป แล้วยังไงครับ โอ้โห โล่งๆ ทูฟาน ซัดลูกนี้ โอ้โห เซฟแรกของเซเนอร์เลเมนครับ ในครึ่งหลัง นี่ผ่านมาแล้ว
Just received.
ครึ่งทางของครึ่งเวลาหลังนะครับ นาทีจะหกสิบห้าแล้วครับ ดูครับ ซัดลูกนี้ติดเซฟครับ ติดเซฟของเลเมนครับ แหม super save แรกครับ เป็นลูกเตะมุมครับ โอ้จังหวะนี้ บราดี้ครับ โอ้โห นี่เปอร์เซ็นต์จ่ายบอลนี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห จังหวะนี้โขกออกมา เอ้า จังหวะนี้แถวสอง แล้วเป็นฮัมซิก วิสคาฮัมซิกได้บอล เอ้า เอาละครับ จังหวะนี้ เซ็กซี่ครับ โอ้โห ไม่ทันครับ แหม โอ้ต้นครึ่งหลังมานี่ก็เป็นทางฝั่งของแทร็ปซอนสปอร์นี่ทำเก็บ โอ้โห แล้วถึงก่อนด้วยแล้วยังไงครับ แหมบอลออกหลังครับ ลูกนี้ผู้ตัดสิน มีการเปลี่ยนตัวครับ เอาบาเกเม่ลงมาครับ แทนปันซ่า เปลี่ยนตัวรุกศูนย์หน้าครับ จังหวะนี้ คือโดยตำแหน่งของ บาเกเม่เนี่ยเล่นเป็นตัวริมเส้นนะครับ เอมโบโมโอ้แล้วให้ทางขวามาครับ อามัด อามัดดิยาโลครับ มีดาโลวอร์มอยู่แล้วนะครับ น่าจะถูกเปลี่ยนออกแล้วตอนนี้ โดกูครับ ให้มาบูโน่ เฟร์นันด์ บูโน่ ไหลมาเซ็กซี่ครับพลิกเซ็กซี่พลิกแล้วยิงเลย โอ้โห ลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ เจอซัวเซ็กซี่ครับ โอกาสแรกครับ หลังจากที่เปลี่ยนตัวลงมาครับ ดูจังหวะพลิกยิงครับ โอ้โห หนึ่งเซฟของเซนเนเลเมนครับ นี่ครับ โดนเปลี่ยนตัวออกแล้วครับ ส่งมาเทอุสคุนย่าลงมา ยี่สิบ นาทีสุดท้ายครับ ก็ของจริงนี่ยังเจ็บอยู่ครับ มาครับ เมสันเมาส์ให้มามาเทอุสคุนย่าครับ ยังไม่ฟิตครับ จังหวะนี้คุนย่า คุนย่าเราเปิดมา โอ้โห เปิดก็ไม่ดีครับ แล้วให้ที่คุนย่าครับ ไหลมาบูโน่ โอ้โหบูโน่ช้าครับจังหวะนี้ครับ โดน แย่งไปเฉยเลยครับ วากาเม่ครับ เวสกา แล้ววากาเม่ทำชิ่ง แล้วโดนลิซันโด โอ้โห ไม่ได้ครับจังหวะนี้ แล้วแทงมาด้านขวา ด้านหน้ามีเพื่อนเติมอยู่ครับ จังหวะนี้ โอ้โห โดนมาเทอุสคุนย่ามาช่วยไว้ แล้วบอลไม่ออกด้วย คงเข้าสนามมาครับ ซาวิดให้มาที่เวสกา โอ้ในครึ่งหลังนี่ บอลนี่เป็นของ แทร็ปซอนสปอร์หมดเลยนะเนี่ย จังหวะนี้ครับ เอ้าบูโน่ครับ ตัดเกมได้ เมสันเมาส์ ด้านหน้าครับ มี เอมโบโมรออยู่ครับ โอ้ซักเซ่ได้บอลก่อน แล้วโดนเสียบล่วงไปผู้ตัดสินให้เล่นต่อด้วยครับ แล้วเป็นแทร็ปซอนสปอร์ได้สวนมา วาเกเม่ครับ แล้วทางซ้ายบราดี้ยกมาจังหวะนี้ แล้ววิสกา โอ้โห จังหวะสุดท้ายเป็นบูโน่ครับ ช่วยสกัดไว้ได้ โอ้แล้วมาเทอุสคุนย่าโดนทำฟาวล์ครับผู้ตัดสินไม่ให้ด้วยครับ แล้วทางขวา เอ้า ฟาเลซี่โยนมาโขก เมสันเมาส์ครับ ได้บอล แล้วให้มาทางอามัด อามัดไหลมาโยโร เวลาเหลือประมาณ ห้า นาทีครับ เอ็มบูโมครับ ให้มา อามัดดิเยโล อามัดไหลขึ้นมาคาเซมิโลครับ แหมบอลมันไปไม่ได้ครับ จ่ายกับตรงกลางมาบ้างครับ โอ้โหไหลไม่ได้เลยครับจังหวะนี้ ผู้เล่นของแทร็ปซอนสปอร์นี่ยืนกันเต็มเลยครับ
Casemiro.
โอ้ไปไม่ได้ครับต้องเปลี่ยนมาทางด้านซ้ายบ้างแล้วครับแมนยู
Manchester United.
มาดูสกุนย่าครับให้มาเมสันเมาส์ล็อก แล้วคุนย่า แล้วโดนแล้วครับจังหวะนี้ผู้ตัดสินอ้าวเป่าให้อยู่ครับ วาเกเม่ไปฟาวใส่มาชุสกุนย่า เตะสกัดจากด้านหลังครับ แอบสงสัยจะมีลูกจุดโทษครับเกมนี้ เราต้องมาดูครับโอ้โหแล้วจุดโทษก็ต้องมาดูความเหนียวของเซนเดอร์แมนครับเซนเดอร์แมนเกมนี้เซฟไปครั้งเดียวเองนะครับก็ยังวัดอะไรไม่ได้นี่ครับแต่โลลงมาครับแทนอามัด โยนมา แล้วเป็นคาเซมิโร่ได้บอลครับเอาซารี่ลงมาครับน่าจะเปลี่ยนมายิงจุดโทษครับบรูโน่เปเรส ของแทร็ปซอนสปอร์ครับ เมสันเมาส์ นาทีสุดท้ายครับตอนทดเจ็บด้านหน้าครับมีเซิร์กซี่รออยู่ยิงโอ้โห กระโดดยิงลูกนี้ครับแม่ อังเดโอนาน่าก็ออกอาการบ่นเพื่อนนิดนึงครับ ปล่อยให้ยิงได้ไงครับจังหวะนี้แต่ก็ไม่ตรงกรอบครับ เป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งของเจอซัวเซิร์กซี่ครับ โอกาสสองครั้งในเกมนี้ครับแต่เปลี่ยนตัวลงมาครับ ก็มีโอกาสสูงครับที่จะ ยิงลูกจุดโทษกันครับ เสมอในเกมก็ยิงโทษเลยครับเกมเครื่อง อัปเดตตลาดนักเตะกันครับ
Minutes gone and
ทางฝั่งของตุรกีตลาดยังไม่ปิดนะครับอ่าครับจังหวะนี้ วาเกเม่ ให้มา โอ้จะวางเป็นประตูชัยนะครับจังหวะนี้ ฮัมซิกครับไหลมาทางซ้ายโอ้โหแล้วเป่าจบเกมไปเลยครับเสมอศูนย์ต่อศูนย์ครับ ก็ทำประตูในเกมกันไม่ได้ครับก็ต้องมาตัดสิน กันในลูกจุดโทษครับ มาดวลความเหนียวกันครับระหว่างอังเดรโอนาน่าครับ สาประตูของแทร็ปซอนสปอร์ครับกับเซนเตอร์แมนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับนี่ครับ
nothing
โอกาสเข้าทำครับเก้าต่อหนึ่งครั้งครับซึ่งสถิติเหนือกว่าครับ แต่ยันจนถึงจุดโทษครับเกมนี้ คนแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเป็น
Feel the moment.
เมสันเมาส์ครับ ดวลกับ อังเดโอนาน่าครับ
Placed on the
ก็อดีตเพื่อนร่วมทีมกันครับ ก็น่าจะรู้ทางกันดีครับ ต้องมาดูว่า จะเซฟได้หรือเปล่าครับสำหรับอังเดโอนาน่าครับ
It is
เมสันเมาส์ครับจังหวะนี้
first one.
วิ่งเข้ามาซัด ลูกนี้เรียบร้อยครับพุ่งไปคนละทางครับสำหรับอังเดโอนาน่า หนึ่งต่อศูนย์ครับ
Nwakaeme lets
วาเกเม่ครับ
and here he is.
ตัวสำรองเจอกับเซเนอร์เลเมนสัตว์อู้ยิงเบาเกินครับโอ้โห โชว์เซฟเลยครับเซเนอร์เลเมนครับหนึ่งต่อศูนย์คนที่สองแมนยูครับเอ็มบูโม เอ็มบูโมสัตว์ลูกนี้อ้าวเบาเกินครับโอ้โหโอนาน่าเซฟได้ครับ
I think the tension
โอ้เบาจริงครับจังหวะนี้
that went straight
เป็นซารี่ครับตัวสำรอง
his arms.
สัตว์ลูกอุ้ยไปไหนครับข้ามคานโอ้โห
It's a technical no-no.
ไปไกลเลยครับคนที่สามแมนยูครับเป็นเซ็กซี่ครับ วิ่งเข้ามาสัตว์ ลูกนี้คนละทางอีกแล้วครับอังเดโอนาน่าครับหนึ่งต่อสองศูนย์ครับ แล้วคนที่สามของแทร็ปซอนสปอร์เป็นวิสก้าครับโอ้ตัวนี้เล่นดีครับในเกม สัตว์เอ้าเบาเกินครับโอ้โห
Brilliantly.
อย่าบอกนะว่า คนสุดท้ายครับ
He deserves
เป็นมาเทอุสคุนย่าครับ
defense.
ถ้ายิงเข้าคือชนะเลยครับแล้วความดีความชอบเนี่ยจะตกเป็นเซเนอร์เลเมนเลยนะครับ
Sub, this
โอ้เซฟจุดโทษถึงสามครั้งนะครับแล้วลูกนี้มาเทอุสกุนย่ายิงเรียบร้อยครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเอาชนะจุดโทษ
Won it
แทร็ปซอนสปอร์ไปได้สามต่อศูนย์ครับนี่ครับ
such desperation.
ฮีโร่ของทีมครับโอ้โห
Quite a ride.
แสดงให้เห็นเลยครับว่าเหนียวกว่าครับอ่า
Shootout, and they'll be absolutely delighted to have ended
แต่ในเกมเนี่ยเซฟแค่ครั้งเดียวนั่นเองครับโอ้โห
For tonight's match, so it just remains for me to thank Jim Beglin alongside me.
ก็จบเกมครับก็เป็นแมตช์
All a very good.
กระชับมิตรอุ่นเครื่องแล้วกันนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ขอมาขอดวลระหว่างเซนเนอร์เลเมนกับอังเดโอนาน่าครับก็คลิปก็จะประมาณนี้ครับก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ก็ก่อนจากกันในคลิปนี้ครับก็ รบกวนทุกคนครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone ด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ